เสน่ห์ของผู้หญิงที่ผู้ชายหลงแบบถอนตัวไม่ขึ้น ข้อหนึ่งผู้หญิงที่ให้ความสบายใจ อันดับแรกเลยนะคะ ผู้ชายเนี่ยที่เขาจะเข้าไปจีบผู้หญิง เขาต้องมองว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยตรงสเปคเขาหรือเปล่า เป็นคนที่หุ่นดีไหมสวยไหมเป็นคนที่ตรงใจเขาหรือเปล่า พอเขาได้ไปจีบและเรียนรู้ดูใจกันแล้ว เขาจะเลือกผู้หญิงที่ให้ความสบายใจกับเขานะคะ อย่างเช่นเขาสามารถปรึกษาพูดคุยได้ทุกเรื่องโดยที่เขาเนี่ยไม่อึดอัด เขาสามารถเป็นตัวเขาเองนะคะ โดยที่เขาเนี่ยโชว์ความเป็นตัวเขาเองได้แบบสบายใจสบายกายมากๆเลย ดังนั้นแล้วผู้หญิงที่ให้ความสบายใจเนี่ยผู้ชายชอบมากๆ หลงมากแบบติดหนึบแบบว่าถอนตัวไม่ขึ้นแบบโงหัวไม่ขึ้นเลยนะคะสาวๆ ข้อสอง ผู้หญิงที่ให้ความอิสระ ผู้ชายเขารักอิสระมากๆนะคะ การที่เขาเนี่ยจะมีแฟนไม่ใช่ว่าเขามีเพื่อที่เอาไว้เนี่ยควบคุมเขาหรือว่าผูกมัดเขาหรือว่าต้องการที่จะบงการชีวิตเขาเหมือนกับว่าเป็นแม่เขาคอยสั่งการว่าเธอห้ามไปนั่นไปนี่นะ ถ้าเกิดเป็นแบบนี้นะคะ เขาวิ่งหนีแน่นอน ดังนั้นแล้วผู้ชายจะเลือกผู้หญิงที่ให้ความอิสระกับเขามากๆ อย่างเช่น เขาอยากไปแฮงเอาท์กับเพื่อนก็ไปเลย เขาอยากไปกับ กลุ่มแก๊งเพื่อนเขาไปตกปลาหรือว่าทำอะไร คุณก็ปล่อยให้เขาได้มีพื้นที่ส่วนตัวของเขา ปล่อยให้เขาได้มีอิสระบ้างนะคะ แล้วผู้ชายเนี่ยเขาจะแบบรู้สึกสบายใจมากๆเลยที่ แฟนเนี่ยให้อิสระจนแบบเขาเนี่ยรู้สึกเกรงใจนะคะ แล้วก็แบบหลงรักวิเกรงใจแฟนจังเลยวันนี้อยู่กับแฟนดีกว่าอะไรแบบนี้ ดังนั้นแล้วถ้าสาวๆเนี่ยอยากให้แฟนหลงรักแบบถอนตัวไม่ขึ้นจงให้อิสระกับแฟนนะคะ ให้เขาเนี่ยได้ทำในสิ่งที่เขารักแล้วก็ต้องการนะคะ ข้อสามนะคะ ผู้หญิงที่มีความท้าทาย สัญชาตญาณของผู้ชายนะคะ เป็นสัญชาตญาณของการเป็นนักล่า ดังนั้นแล้วอะไรที่ตื่นเต้นอะไรที่ท้าทายเนี่ยผู้ชายจะชอบมากๆ ดังนั้นนะคะ ให้สาวๆเนี่ยทำตัวให้ลึกลับน่าค้นหาบ้าง อย่ายอมผู้ชายหมดทุกอย่าง อย่างเช่นผู้ชายบอกว่า เอ้ย เธอไป สถานที่นี้กับฉันไหม คุณว่า อุ้ย ฉันไม่ว่างนะ เดี๋ยวรอบหน้าแล้วกัน แล้วผู้ชายเนี่ยเขาจะรู้สึกว่า เอ้ย ทำไมถึงปฏิเสธ ยิ่งทำให้เขานะคะ อยากที่จะค้นหาในตัวคุณ อยากไล่ล่าคุณ และต้องการที่จะเอาชนะคุณ ดังนั้นแล้ว ถ้าสาวๆ เป็นผู้หญิงที่มีความตื่นเต้น มีความท้าทายเนี่ย ผู้ชายชอบมากๆนะคะ ถ้าเขาอยู่ด้วยแล้วเนี่ย เขาจะหลงใหลแล้วแบบถอนตัวไม่ขึ้นแน่นอนค่ะ ข้อสี่นะคะ ผู้หญิงที่เป็นแมวน้อยก็น่ารัก เป็นแม่เสือสาวก็เลิศ ผู้หญิงที่เป็นได้สองบุคลิกนะคะ อย่างเช่นเป็นแมวน้อยแบบว่าคอยอ้อนเขาทำตัวมุ้งมิ้งน่ารักหวานๆกับเขาคอยออดอ้อนเอาใจเขาเนี่ยผู้ชายชอบมากๆเลย และบางครั้งนะคะก็เป็นแม่เสือสาว เป็นสาวที่เซ็กซี่ เป็นสาวที่เปรี้ยวเนี่ย ผู้ชายเขาจะรู้สึกว่าอุ้ยทำไมแฟนฉันเนี่ยถึงแบบว่า เป็นได้ทุกรูปแบบเลย เป็นแมวน้อยก็ได้ เป็นแม่เสือสาวก็ได้ ดังนั้นสาวๆเนี่ยอย่าทำตัวจำเจซ้ำซากนะคะ ลองเปลี่ยนเป็นแบบหลายๆบุคลิกดูบ้าง แล้วหนุ่มๆเนี่ยเขาจะติดหนึบแน่นอนค่ะ แบบโงหัวไม่ขึ้นเลยนะคะ ข้อห้านะคะ ผู้หญิงที่มีความเข้าใจ ข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่าผู้ชายเนี่ยจะเลือกผู้หญิงที่มีความเข้าใจ เขาอยู่ด้วยแล้วเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาสบายใจ ผู้หญิงที่มีความเข้าใจหมายความว่าเข้าใจในสิ่งที่เขาคิด เข้าใจในสิ่งที่เขาตัดสินใจ เข้าใจในความเป็นตัวตนของเขานะคะ ดังนั้นความเข้าใจเนี่ยจึงเปรียบเสมือนความรักในรูปแบบหนึ่ง เมื่อคุณมีความรักแล้วเนี่ย และคุณก็มีความเข้าใจในแฟนของคุณ ในคู่ของคุณเนี่ย จะทำให้ความรักเนี่ยไปรอด รับรองนะคะ ถ้าสาวๆทำตัวแบบเข้าใจแฟน อย่างเช่นแฟนมีปัญหาอะไรเนี่ย คุณก็คอยให้คำปรึกษา ให้คำชี้แนะ เวลาที่เขาเนี่ยกลับบ้านมาค่ำ หรือว่าไม่สามารถที่จะส่งข้อความมาหาคุณได้ คุณก็เข้าใจเขา เมื่อคุณเข้าใจเขาเนี่ย เขาไปไหนไม่รอดหรอกค่ะ เขาจะหลงคุณรักคุณแบบโงหัวไม่ขึ้นแบบติดหนึบเลยนะคะ และนี่ก็คือนะคะ เสน่ห์ของผู้หญิงที่ผู้ชายเนี่ยหลงรักแบบถอนตัวไม่ขึ้นสาวๆ ลองเอาสิ่งที่คุณนุชพูดมาเนี่ยไปใช้ดู คุณนุชเชื่อนะคะว่าถ้าคุณทำตามที่คุณนุชพูดเนี่ย แฟนคุณจะรักจะหลงคุณแบบโงหัวไม่ขึ้นแบบถอนตัวไม่ขึ้นเลยนะคะ ด้วยรักจากคุณนุชค่ะ